I feel so lost, chasing what I know I won't find. You got me so high, leaving me waiting all this time. You tell me that you need some space, some time to go and clear your head, and that you need to go and find your place. But you should be here with me instead. And I'm so faded, hoping that you'll come back around. You got me waiting. Waiting's got me feeling so down. I can't control my heart, and it's you that has it falling apart. I can't.
ดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับพี่
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่นครนายกนะฮะที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับมาดูรถสวยๆคันหนึ่งนะครับเป็นเทรลเลอร์ลากนะครับที่ต้องขอบอกเลยนะฮะว่าพี่เอกเนี่ยเป็นช่างนะครับซึ่งทำรถบ้านนะครับแล้วก็เทรลเลอร์พวกนี้ขายด้วยนะครับนะคุณผู้ชมครับก็เลยวันนี้พี่เขาเอาตัวนี้มาให้ดูบอกว่าเป็นรถตัวใหม่ที่ล่าสุดเลยนะฮะที่ทำขึ้นมานะครับแล้วค่อนข้างที่จะละเอียดรายละเอียดนี้ค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยตอนนี้เราอยู่กับพี่เอกครับเรามาสอบถามครับพี่เอกครับแนวคิดตัวนี้ที่เราทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรครับพี่
เออจริงๆอ่ะผมจะใช้รถบ้านกันอยู่แล้วในกลุ่มนะฮะแล้วก็จะมีรถบ้านที่เป็นคันค่อนข้างใหญ่
ใช่ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็เวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยบางทีมันก็ พื้นที่จำกัดแล้วมันบางทีความใหญ่ของรถเนี่ย
อืม ครับ
บางทีมันทำให้เข้าพื้นที่ยาก
อืมครับ
แต่บางทีเราผมเลยตัดใจลองทำคันเล็กๆขึ้นมาดูเพื่อว่าบางทีเนี่ยเออเวลาเข้าไปที่ที่มันแคบหรือที่ที่แบบ
ครับ อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
เออมันเป็นเนิน
อืม
ไม่สามารถที่เข้าได้เนี่ยเราจะเอาตัวเนี้ยเข้าไปได้เลย
อือฮึอือฮึ อืมครับ
แล้วมันกระทัดรัดคือสามารถนอนได้สองคนแล้วก็
อืม
ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าความใหญ่ของมันอ่ะมันทำให้กินที่คนอื่นเขา
เห็นรถเล็กๆแบบนี้พี่เอกครับในรายละเอียดเนี่ยข้างในมันมีอะไรบ้างครับพี่
ข้างในเหรอฮะข้างในคันนี้ก็
เราใส่อะไรเข้าไปบ้างครับเนี่ย
ที่จริงก็มีเป็นไฟเนี่ยส่วนใหญ่ไฟจะเป็น12โวลต์แล้วก็จะมีแอร์ตัว
12โวลต์
2,000 วัตต์อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็สามารถใช้แอร์ได้
อื ม อือฮึ
ในกรณีที่มีที่เสียบไฟหรือมีเครื่อง
ครับ
gen เล็กๆสักเครื่องหนึ่งได้อยู่
อือฮึอือฮึ ด้านหลังนี้ก็เป็นครัว
ใช่ครับได้เป็นครัวครับเป็นครัวเล็กๆครับ
ด้านหลังเป็นครัวนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมครับด้านในเนี่ยจะเป็นนอน ได้2คนนะครับแล้วก็ระบบไฟระบบแอร์อยู่ด้านในเนี่ยครบสมบูรณ์แบบมากๆเลย
ครับ
ค่อนข้างที่สมบูรณ์แบบนะฮะเหมือนกับรถบ้านยังไงอย่างนั้นเลย
ฮะ
นะครับนะพี่เอกครับเอางี้ดีกว่าพี่เอกครับผมใจร้อนอยากจะเข้าไปดูจริงๆเลยพี่เอกพาผมไปเดินดูหน่อยได้ไหมฮะโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเดินดูในรายละเอียดข้างในกันดีกว่าครับเชิญครับไป
ครับ ได้ครับ ยินดีครับ ครับ
Hoping that you'll come back around. You got me waiting, Waiting's got me feeling so down. I can't control.
ครับจุดแรกที่จะมาดูนี่ตรงนี้เป็นครัวใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับเป็นครัวครับ ไอตัวบานเนี่ย สามารถเปิดเก็บของได้
โอ้
แต่ตัวบานเนี่ยยังสามารถที่จะเข้าไป
กว้างไหม
เปิดด้านในได้ด้วยฮะสามารถเก็บของได้สองฝั่ง
อ๋อ
ฮะ
อ๋อทะลุกันได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับทุกกันได้ครับ
อืมหมายถึงว่าส่งของส่งอะไรกัน
ใช่ครับใช่ครับที่
จากข้างนอก
บางทีเราไม่ต้องออกนอกรถนะฮะ
อืมอืม
บางทีเราอยู่ในรถปุ๊บแล้วก็สามารถที่หยิบของที่อยู่ในนี้ได้ ฮะ
อ๋อ โอ้ดีดีสองฝั่งเลยใช่ไหมสองฝั่งสองฝั่งเหมือนกัน
เหมือนกันอันนี้เหมือนกันสองฝั่ง สองฝั่งครับเหมือนกัน ครับเหมือนกันสองฝั่งเลย
นะครับอือฮึ ทำเหมือนกันสองฝั่ง
แต่สามารถเปิดได้สองฝั่งเลย
แล้วตู้ตัวนี้เป็นตู้อะไรฮะพี่ตัวเนี้ย
ตัวตู้เนี่ยเป็นไม้จริงเป็นไม้ยางพาราประสาน
อ่ะ
เป็นไม้แผ่น
ไม่ใช่ที่พี่ตีตู้ไว้เนี่ยครับ
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นกล่องที่จะปิดตัวท้ายแอร์เป็นแอร์ตัวเล็ก
อืม ครับแล้วแอร์ระบายออกยังไงฮะพี่
เป็น ท่ออยู่ใต้รถครับ มันจะเอาลงมากล่องนี้แล้วก็สามารถที่ระบายอยู่ใต้รถเพื่อจะบังไม่ได้ให้เห็น
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ
แล้วความร้อนที่ระบายจากท่อแอร์เนี่ย
ครับ
มันก็จะลงใต้รถโดยที่ไม่มากวนตรงที่เราเวลาเรานั่งนี่
เราต้องใช้พัดลมดูดอะไรหรือเปล่าฮะพี่
ไม่ต้องครับตัวแอร์เนี่ยมันจะมีพัดลมมีตัวระบายความร้อนในตัวอยู่แล้ว
อืม
มันก็จะดูดออกแล้วก็มี ตัวเดน้ำทิ้งอยู่ใต้รถเหมือนกัน
อือฮึ อ๋อระบบไฟครับพี่
ระบบไฟมันก็จะเป็นสามารถใช้กับแบตเตอรี่ได้
ตอนนี้เราใช้ แบตเตอรี่
ฮะอันนี้แต่เราไม่ได้ใส่แบตในจริงๆใช้แบตเตอรี่ได้แล้วก็เป็นต่อไฟบ้านแล้วก็ต่อเป็นอินเวอร์เตอร์ได้ฮะแล้วก็เป็นตัวแปลงไฟ
อ๋อ อือฮึ
12 โวลต์
อือฮึ
ฮะแล้วก็สามารถที่จะต่อเป็นไฟ 12 โวลต์เนี่ยใช้ได้เลยนะฮะเสียบไฟ
ไอตอนนี้เราแปลง220อยู่เนาะอ๋อ
ใช่ครับแปลง220เป็น 12 โวลต์พอรถ
อือฮึอือฮึ
แสงสว่างของคันเนี้ย
ครับ
ทั้งคันจะเป็น 12 โวลต์หมดเพราะเวลาเราเข้าไปที่ที่ไม่มีไฟเนี่ยเราสามารถใช้แบตเตอรี่ได้
อ๋อ ครับ อืม
โดยไม่ต้องใช้ไฟได้เลย
อือฮึ
12 โวลต์แล้วก็พอเราจะเสียบไฟชาร์จมือถือได้หมดปกติถ้าขอให้มีแบตก้อนหนึ่ง
อ๋อ อือฮึ
หรืออนาคตเนี่ยเผื่อจะมีการรองรับโซลาร์เซลล์แล้วก็
ครับ
เป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึ่ง
อืมก็สามารถที่จะวางโซลาร์เซลล์ได้เลยใช่ไหมฮะนะ
ใช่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 ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเฟกหรือว่าเป็นแผ่นก็ได้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ข้างบนนี้ถ้าข้างบนนี้ถ้าเกิดข้างบนเนี่ยพี่เอกครับไหนๆก็ดูแล้ว
ฮะ
ถ้าข้างบนเนี่ยถ้าเกิดเราวาง rooftop เต็นท์อีกตัวหนึ่งนะ
ได้ครับสบายครับผมขึ้นไปนั่งได้เลยเพราะว่าโครงสร้างของตัวของผมตัวนี้ฮะ
เหลือเฟือเลยนะ ครับ
รับกับคัสซีกับรับกับตัวมีตัวเหล็กโครงซึ่งรับกับคัสซี
อ๋อ อ๋อมันมีเหล็กคานเสานี่หว่า
ใช่ครับเนี่ย ใช่ครับผมสามารถที่ขึ้นไปเงี้ยเหยียบ
อืม
ตัวรถนี่จะแข็งมาก
ครับ อืม
เพราะตัวกันชนนี่ก็จะยึดกับตัวรถ
ครับ
อีกทีหนึ่ง
ความกว้างอ่ะพี่
ความกว้างอยู่ที่1เมตร50 เซน
1.50 เมตร
ใช่ครับ
ครับ
ความยาวจากหน้าถึงท้ายเนี่ย2เมตร40พอดีเพราะมันจะมีปัญหามันจะดีคือแผ่นที่เราใช้เนี่ย
อ๋อ ครับ
มันเป็นหน้ามาตรฐานของที่เรามีอยู่เนี่ยคือความสูงเมตร20 ความยาว2เมตร40มันจะเต็มแผ่นโดยที่เราไม่ต้องต่อมันจะกันปัญหาเรื่องน้ำ
อือฮึ อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะพับขอบ
อืม พับขอบออกเนาะเออ
พับขอบเพื่อจะเวลาน้ำฝนมันจะไม่ย้อนเข้าในรถฮะ
อืมอืมอืม
มันจะหนีออกมา
อืม
พับขอบมาเลย
ครับ
แผ่นนี้ฮะจะพับขอบออกมา
แล้วใช้อะไรป้ายหรือเปล่าฮะซิลิโคนอะไรหรือเปล่า
ซิลิโคนจะอยู่แค่ตรงฝั่งนี้เป็นตัววางซิลิโคนไว้
อ๋อ อืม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  ครับ
แล้วก็ตอนนี้เป็นขอบยางเป็นแผ่นยางอีกทีหนึ่งวิ่ง
ครับ ครับ
แล้วตัวบานพับนี่
ครับ
จะใช้เป็นบานพับของตู้คอนเทนเนอร์
ผู้ใหญ่นะเนี่ย
มันจะใหญ่หน่อย
แข็งแรงมากอ่ะ
เวลารถขับกระแทกมันจะไม่หลุดเพราะเคยใช้บานพับเล็กๆแล้วปัญหามันเยอะมันพับหลุดเคลื่อน
อืม อ๋อ อ
แล้วก็พับตกผมเลยตัดสินใจใช้ตัวใหญ่หน่อย
ืม อืม อ๋อครับ
ฮะ
อืมอืมเยี่ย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 มครับ
มันก็จะเวลาเปิดเวลาจะแข็งแรงหน่อย
ครับ
ตัวเนื้อเป็นพลาสติก
พลาสวูดนะกันน้ำ 100%
ใช่ครับเป็นพลาสติก ขนาด 100% ครับตัวนี้รถคันนี้จะเป็นพลาสติกทั้งคันตัวนี้เป็นพลาสติกเลยจะสามารถกันน้ำได้ไม่มี
อืมฮึ ครับ พลาสวูดแล้วน้ำหนักอะพี่เรื่องกันนะ
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบามาก
กว่าไม้เยอะเหมือนกัน
ใช่ไหม
หลายเท่า
มีคนถามแน่นอนเลยต้องใช้รถเก๋งเล็กๆลากได้ไหม
ได้ครับรถเก๋ง ที่เป็นรถประมาณ 1,300 ซีซีขึ้นไปได้หมดเลย
ตั้งแต่1,300 ซีซีนี่ลากได้เลยเนาะ
ครับผมเพราะว่าน้ำหนักประมาณ500กว่าโลเองครับ
ครับ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่
ครับ
สามารถปลดตรงนี้ หมุนออกล็อกแล้วก็สามารถเอายางอะไหล่ออกไปได้เลย
ถ้าเกิดเขาจะดัดแปลงหรือว่าเขาจะ
ได้ครับ
เป็นอะไรเพิ่มเติมนี้ก็จะใส่จักรยานใส่อะไรก็สามารถได้
ได้ครับจริงๆอาจจะเป็น จักรยานก็ได้ตรงนี้อาจจะเอาออกไป
อืม อืม
เป็นแหลกจักรยานหรือเป็นช่องใส่ของเป็นอะไรมากก็เน
อืมอืม อืม อืมี่
ยได้หมด
ตัวนี้เป็นช่องใส่ของคุณผู้ชมฮะ
ครับช่องใส่ของได้ฮะเราก็จะใส่ของทั่วไปได้หมด
กล่องเหล็กคานเนี่ยตัวพี่
ครับ
เหล็กคาน อันนี้เป็นเหล็กคานใช่ไหมพี่
ใช่ เหล็กคานจะเป็นตัวด้านในครับจะเป็นเหล็กจะเป็นเหล็กตัว
ด้านในใช่ไหม
C เหล็กตัว C จะเหนียวมากฮะเป็นเหล็กท่อนเต็มเลย
That you've left me.
ความนิ่มความอะไรอะพี่
ความนิ่มตัวนี้จะเป็นระบบแหนบ
แหนบเนาะ
เพราะจะไม่นิ่มหนึ่งเป็นระบบที่เป็น ตัวนอก
อือฮึ
เพราะว่า เราไม่ได้โดยสาร
อือฮึ
ความจำเป็นของตัวโชคเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะน้ำหนักรถลำเบาไม่เยอะเท่าไหร่
Always hoping that you gon' come back and stay. But I'm starting to lose hope, 'cause you won't pick up your phone. And I'm trying, oh, I'm trying to save this on my own. And I'm feeling so alone, starting to set itself in stone that you're never coming back, and you're happy on your own. So faded, hoping that you'll come back around. Got me waiting. Waiting's got me feeling so down. I can't control my
ก็คือตู้ตัวนี้ก็เหมือนเดิมคือเปิดปุ๊บเนี่ยสามารถที่หยิบของจากในตู้แล้วก็เปิดด้านจากด้านนอกได้เหมือนกัน
ครับ อ๋อมันทะลุจากข้างหลังข้างในมาใช่ไหมฮะอือฮึ
ใช่ ใช่ครับ ฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นวางของเนี่ยก็ สามารถที่จะเก็บเข้าได้ฮะ
อือฮึ
สามารถที่เก็บ
อื
ฮะแล้วก็มีที่ชาร์จมือถือ
ม
เสียบไฟได้แล้วก็อันนี้ก็เสียบไฟบ้านได้ปกติฮะ
อือฮึ ครับ
แล้วเปิดปิดไฟปกติแล้วก็นี้เป็นแอร์
อ๋อ ครับ อือฮึ
แอร์ก็เปิดได้ปกติครับนะฮะ
อือฮึ
ความเย็นกำลังดี
เย็นไหมพี่
เย็นครับกำลังดี
เย็นได้อยู่ใช่ไหมอือฮึ
ครับ พื้นที่ขนาดนี้เย็นกันสบายเลยครับ
ครับอืมตัวเล็กมากจิ๋วมากเลยอะนะฮะ
ใช่ครับ สภาพ
กี่พัน BTU นะพี่
อันนี้จะเป็นประมาณ 3,000 ครับ
3,000 BTU เนาะอือฮึ
ใช่ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่แขวนกระเป๋าเรื่อยใบ
ครับ
ฮะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะเป็น
อือฮึ อืม
ฟองน้ำ
ครับอือฮึ
ตัวนี้เป็นพาดวูดหมดเลย
นอน พาดบุตรใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเป็นพาดวูดหมดเลย
พาดบุตรนะฮะ
ครับ ตัวงานเนี่ยตัวงานคันนี้จะเป็นต้นแบบฮะความเรียบร้อยอาจจะไม่
ข้างล่างเป็นเบาะนะฮะ อือฮึอือฮึ
ได้เยอะเท่าไหร่
ครับอือฮึ อืมเป็นเบาะฟองน้ำนะฮะคุณผู้ชมครับก็เบาะก็หนาประมาณสัก3
ครับ
นิ้ว
ครับ
นะครับ ฟองน้ำนะครับ
นอนสบายครับนิ่มดี
นอนสบายสบาย นอนได้สองคน
สองคนครับ
สองคนสบายสบายเลยนะฮะ
ครับ
เท้าก็ไปนู่นเลยนะฮะ
ครับ
เยี่ยมมากๆครับพี่ สวยงาม
You tell me that you need some space, some time to go and clear your head, and that you need to go and find your place. But you should be here with me instead. And I'm so faded, hoping that you'll come back around. You got me waiting, waiting's got me feeling so down.
ไม้ข้างในนี้ใช้เป็นไม้สนเลยใช่ไหมครับพี่
เป็นไม้ผมอันนี้เป็นไม้ยางพาราครับ
ไม้สนผสานไม้ยางพารา
ไม้ยางพาราประสาน
อืม
ครับ มันจะแข็งกว่าไม้สนหน่อยนึง
อือฮึแล้วน้ำหนักจะมากกว่าใช่ไหม
น้ำหนักจะมากกว่าครับแต่ว่า
อ๋อ
ความเนื้อไม้มันจะแข็งกว่าจะเก็บงานได้ง่ายกว่าไม้สน
อือฮึ อื
ไม้สนเบาไปฮะเลยไม่ค่อยอยากมาใช้
ม อือฮึ การเก็บมุมไม้นะฮะคุณผู้ชมครับพี่ก็จะเก็บมุม
ครับ ครับนี่
คือ
พอดีพวกผมเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ครับลูกน้องก็ เราก็ใช้
ไม่มีมุมเหลี่ยมเลยนะฮะเป็นมุมมนมนให้มันแบบ
ฮะ
Why can't
ถ้าเกิดพี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่นอนเปิดแอร์ครับพี่
ครับ
เรา
อ๋อได้ครับ
หน้าต่าง
จะมีพัดลมดูดอากาศตัวนี้เนี่ยตอนนี้พัดลมดูดอากาศดูดอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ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 ฮะ
สามารถดูดอากาศจากด้านจากใต้รถ
อ๋อ อือฮึ
ด้านนอกเข้ามาแล้วก็จะผ่านตรงนี้
อ่าฮะ
ซึ่งจะเป็นอากาศหมุนเวียนโดยที่เราไม่ต้องเปิดแอร์
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่อนาคตผมอาจจะพยายามทำเป็น มุ้งลวดตรงนี้
หน้าต่าง
หน้าต่าง
ตรงเนี้ย
ใช่ครับ
I'm starting to lose hope, 'cause you won't pick up your phone. And I'm trying, oh, I'm trying to save this all on my own. And I'm feeling so alone. Starting to set itself in stone that you're never coming back, and you're happy on your own. So faded.
ตัวรถเนี่ย
ครับ
จะเป็นอลูมิเนียม
ครับ
เรียกอลูมิเนียมผิวส้มฮะ
อืม
ตัวด้านในเนี่ยจะเป็นกล่องเนี่ยจะเป็นพลาสวูด
ครับ
ซึ่งเวลา มันจะสามารถที่กันน้ำได้โดยที่ไม่ต้องกลัวผุเพราะพลาสวูดเนี่ยจะกันน้ำได้
อือฮึ
100% อยู่แล้วแล้วก็น้ำหนักเบา
ครับแล้ว ข้าง คุมพัดวูดไว้อีกทีหนึ่งนี่แผ่นอลูมิเนียมใช่ไหมพี่อืม
ใช่ครับคือแผ่นอลูมิเนียมตัวนี้
ครับ
ติดคุมพลาสวูดอีกทีหนึ่ง
อ๋ออือฮึ
ฮะเพื่อจะเลี่ยงการทำสีเพราะว่าทำสีปุ๊บเดี๋ยวสักพักมันก็จะมีการลอกมีการอะไร
อือฮึ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อือฮึ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม เหมือนกันฮะ
อลูมิเนียมตีนเป็ดอืม
สามารถรับหนักได้
ครับ
ผมขึ้นไปยืนเนี่ยสบายเลย
อืม
ขึ้นไปยืนเหยียบ
อืม
ฮะ
โครงมันเนาะโครงมันคานมันเป็นเหล็กป้องเลยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตัวนี้เรายึดกับโครงสร้างรถด้วยกัน
ครับ อืมโครงสร้างรถมันมีเสาขึ้นอีกใช่ไหมพี่
ใช่ครับมีเสาขึ้นครับมีเสาขึ้นเพื่อไปรับ ตัวนี้อีกทีครับไอ้ตัวนี้สามารถวาง
อ๋อ
rooftop ได้เลย
โอ้ใช่ครับ
ใช่ครับวางน้ำหนักได้
อือฮึ
เยอะพอสมควร
ถ้าใครจะเอา rooftop ก็
ใช่
ถอดสี่น็อตสี่ตัวก็
ใช่ใช่ใช่เปลี่ยนให้ครับประยุกต์ไปเลยฮะ
มี rack ให้เรียบร้อยเลยนะฮะคุณผู้ชมครับใครที่จะติด
ใช่ครับ ครับ
rooftop เต็นท์นี่คือคุณไม่ต้องไปหา rack เพิ่มเติมเลย
ใช่ครับ
มี rack ให้แล้ว
ครับผม
ชัดเจนมากก็
แล้วก็ตัวบานนี่ก็
ครับ
ภายในก็เป็นพลาสวูดเหมือนกัน
ครับอืม
แล้วก็ระบบล็อกก็ปกติทั่วไปฮะ
อือฮึ ตัวล็อกทั้งนั้นข้างในด้วยนะฮะมีข้างในก็มีกรอือฮึ
ใช่ครับนอกเพราะว่า ใช่ครับ ตัวรถเนี่ยจะยาวอยู่ที่2.40 เมตร
ครับ
ความสูงอยู่ที่1.20 เมตร
ครับ
เพราะว่าตัวแผ่นที่เรามากุเนี่ย
ครับ
แผ่นพลาสติกหรือแผ่นอลูมิเนียมเนี่ย
ครับ
ความกว้างกับความยาวบ้านเราเนี่ย ที่เมืองไทยเนี่ยมันยาวที่2.40 เมตรคูณกับ1.20 เมตร
คือหลีกเลี่ยงการต่อ
ใช่
ไม่ให้ต่อเลย
ใช่เพราะเราต่อปุ๊บมันทำหนึ่งคือไม่สวย
อือฮึ
สองคือน้ำเข้า
อืมอือฮึ
เราเลี่ยงนะฮะเราเลี่ยงคือให้ความให้ตัวรถเนี่ยมันสามารถใช้ได้แค่นี้จริงๆเพราะจริงๆแล้วเราคิดจะแค่นอนสองคนเนี่ยผมว่าพื้นที่แค่เนี่ยนอนสบาย
ครับ ครับ ใช่ใช่สบายมากนะฮะแล้วก็ข้างหลังนี่เป็นครัวสามารถที่จะออกมานั่งทำครัวข้างหลังได้สบายๆเลย
ฮะ ใช่ครับ
นะครับข้างบนถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เอา Rooftop เต็นท์ใส่
ฮะ
ก็เป็นที่วางของ
ใช่ครับที่วางของได้เลย
ตัวนี้เป็นที่วางของอะไรได้สบายๆเลยนะฮะแล้วมันทุกไปนะครับอือฮึ
ครับ แล้วตอนด้านไฟเรื่องไฟฮะเราก็
ครับ
เป็นหัวเสียบ หัว power
อือฮึ อันนี้
เสียบ
ปลั๊ก power
ใช่ครับ
หมายถึงถ้าเกิดไฟ220มา
ใช่ใช่ใช่ไฟ 220มาปุ๊บเนี่ยเราเสียบแล้วก็
เสียบปุ๊บ
เราก็เสียบเข้าที่ปลั๊กได้เลย
แต่พอเสียบที่นี้ปุ๊บเราจะแปลงก่อนไหมเพราะว่า
แปลงครับเพราะเราก็ต้องแปลงเป็นตัวแปลงไฟ12โวลต์เพื่อจะเลี้ยงไฟในนี้
12 โวลต์ก่อน เพราะในนี้นี่ในรถเนี่ยก็คือ12โวลต์ส่วนมากใช้ 12 โวลต์เลย
แล้วก็ ใช่แต่บนโต๊ะมีเราจะมีปลั๊กเสียบเพื่อเป็นตัวเป็นไฟบ้านก็มีเป็น220 โวลต์กัน
อืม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 
ให้ด้วย
ครับ
แล้วตัวยางอะไหล่เราก็ทำตัวล็อกหลับปลดหมุนฮะหมุน
อือฮึ
หมุนเพื่อจะเอายางอะไหล่ออก
เวลาวิ่งไปอ่ะพี่ความเร็วประมาณได้เท่าไหร่ฮะเนี่ยตัวเนี้ย
ที่จริงแล้วเนี่ยมันได้ถึง100กว่าเลยแต่จริงๆผมว่ารถบ้านเนี่ย
อือฮึ ใช่
ผมว่าลากสัก90
มันจะ 80 90นี่ก็เหลือเฟือละ
ก็ 80 ก็เก่งแล้ว อย่าไปลากเยอะเพราะว่าอันตรายผมว่าลากแค่มัน90
อือฮึ ใช่ครับ
80เนี่ยพอแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ถนนโล่งๆจริงก็ไม่ควรจะเกิน100
พี่เอกครับถ้าเกิดใครซื้อไปเนี่ยเราสอนวิธีถอยหลังสอนอะไรต่อมีอะไรเขาก่อนไหม
ที่จริงวิธีสอนวิธีถอยหลังเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมจะขายรถบ้านเนี่ย
ครับ
ถ้าผมส่งเองเนี่ยผมจะสอนอยู่
อือฮึ สอนใช่ไหม
ฮะแล้วก็บางเบื้องต้นบางทีอาจจะมีใน
อือฮึ
YouTube เนี่ยอาจจะมี
อ่าอ่าอ่า
ที่ฝรั่งเขาลงไว้ฮะ
อ่าฮะ
สอนวิธีการถอยมันก็มีเยอะอยู่
อืมอืมอืม ลองกันเนาะพี่เอาไปลองกันเนาะ
ใช่ใช่ลอง
ไปลองในบ้านในอะไรแถวๆบ้านเนี่ยลอง
ใช่ใช่ต้องลองครับเพราะว่าหนึ่งคือผมต้องสอนวิธีการใช้อุปกรณ์
อ่าฮะ
เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยสำคัญเพราะว่าเวลาเราใช้แต่ละครั้งเนี่ย มันต้องจำทุกครั้งว่า ความปลอดภัยสำคัญที่สุด
เอาอย่างนี้เลยพี่เอกพี่สอนผมตรงนี้เลยดีกว่า
ได้ครับ
นะฮะอ่ะ นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะมาดูนะครับนะเวลารถมาขับมาถึงมาจอดเรียบร้อยปุ๊บก่อนที่จะปลดรถออกจากรถนะฮะ
ครับ
ครับพี่เอกอธิบายเลยครับ
อันนี้เรามีตัวอันนี้คือเป็นตัวเหล็ก safety ฮะ
ครับ
จริงๆแล้วมันต้องเป็นสลักฮะแต่ทีผมเอาน็อตไปใส่ก่อน
อ๋ออ่าฮะอ่ะ
ฮะเพราะว่ามันสลักคือกันตัวหัวบอลเนี่ยฮะ
ครับ
กันหัวบอลมันหลุด
ครับ
แล้วเราก็ยกขึ้นมาเนี่ยได้นะฮะ
อ่า
อันนี้คือคลายล็อกแล้ว
นี่คลายล็อกแล้วแล้วก็โซ่
โซ่แล้วก็ออกได้
อือฮะ
ฮะแล้วเราก็ปลดไฟออก
ปลดไฟ
ปลดไฟออกครับ
เดี๋ยวพี่ไฟเนี่ยไฟที่เสียบเข้าไปเนี่ยมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรทางด้านหลังฮะ
ไฟคือตัวลิงก์ที่จะลิงก์ไฟเลี้ยวไฟเบรกเนี่ย
อ๋อ
ไปรถเรา ใช่ครับ
แต่ไม่เบรกไม่มีเบรกเนาะ
ไม่เกี่ยวเพราะว่า รถของเราน้ำหนักมันไม่เยอะเราไม่ต้องใช้เบรกตัวนั้นได้
อืมอืมอืมอ๋อ
ก็คือมันจะลิงก์ไฟเลี้ยวไฟเบรกเข้ารถเราใช่ครับ
ไฟเลี้ยวกับไฟเบรกไปเท่านั้นเองนะฮะ
ฮะ แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ดึงออก
นี่มีขาตัวนี้สำคัญนะฮะ
ครับ
ขายกปุ๊บ
นี่ฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็หมุน
You got me faded.
ตัวขาค้ำเนี่ยแต่ละรุ่นจะไม่ค่อยเหมือนกันฮะแล้วแต่คนซื้อ นี่ฮะพอเสร็จปุ๊บเราก็ นี่ฮะ
อ๋อหลุดแล้วฮะ
หลุดแล้วฮะนี่หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
หลุดแล้วเราโยกได้แล้ว
ครับ
คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะใส่
อือฮึ
ใส่ครับทำเหมือนกัน
ครับ
ย้อนกลับมา
ครับ มันจะดังใช่ไหมฮะ
ฮะ มันจะดังมันจะลงล็อกพอดี
อือฮึ ถ้าลงล็อกของมันนี่จะดังแกรก
ใช่ครับ
ครับ ของใหม่ยังฟิตอยู่นะคุณผู้ชมฮะ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงละ
ครับ
อันนี้วิธีการ test นะครับ
ครับ
วิธีการ test ว่าหัวเราเข้าที่ยัง
ครับ
ให้หมุน
หมุน
อีกทีหนึ่ง
ครับ
และให้สังเกตว่าถ้าท้ายรถเรายกขึ้นตาม
อ่าฮะอ่าฮะคือล็อกแล้ว
เนี่ย ยกแล้วแต่ว่ามันอยู่กับที่แล้วมันล็อกแล้ว
อ่า อืม
ฮะแล้วนี่เราก็ปลดลงมา
Waiting, waiting's got me feeling so down. I can't control my heart.
หมุนเสร็จปุ๊บนะฮะใส่ตัวนี่สำคัญฮะตัวนี้
ตัวนี้สำคัญตัวนี้ล็อก
ตัวเป็นปิ้นล็อกสลักล็อกให้มันหัวมันพอเราใส่นี้ปุ๊บเนี่ยหัวมันจะไม่กระดก
อือฮึอ๋อ
หัวจะไม่ขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็ใส่ safety
อือฮึ
คือตัวโซ่
ครับ
เวลาการรถหลุดแล้วสามารถที่จะ รถยังไม่หลุดไปไหน
ครับ
เสร็จแล้วก็เสียบไฟ ฮะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดึง
อ๋อหมุน
นี่ครับล็อกละ
อ่า เรียบร้อย นี่ก็คือเรียบร้อยแล้ว
ครับต้องจำไว้ดีทีสำคัญเรื่องหัวลากครับเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
มันจะไม่หลุด
อือฮึ
บนถนน
อ๋อมันจะแล้วมันเคยมีหลุดไหมพี่
มีครับเมือง
หลุดตรงไหนฮะหลุดตรงหัวบอลหรือว่าหลุดตรง
ส่วนใหญ่ที่หลุดคือ หลุดส่วนใหญ่คือประมาทไม่มีอะไรประมาท
อือฮึอ่าอ่าประมาณ
บางทีคิดว่าเราใช้ทุกวันแล้วเราคล่อง
อ่าอ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วตัวนี้สำคัญฮะ
ครับ
ก็คือพยายามดูสังเกตว่าให้หัวเนี่ย มันล็อกให้ได้ก่อน
ครับ
พอล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย safety นี่ก็สำคัญ
ครับ
ฮะ
อือฮึ
สองอย่างเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
อือฮึแต่
แล้วทีนี้เราก็สามารถลากแล้ว
อือฮึ
สบายฮะ แล้วก็เหลือก็ test ไฟเลี้ยวไฟเบรก
อ่า
แล้วก็จะมากดไฟเลี้ยวไฟเบรก
ครับ
Always hoping that you gon' come back and stay. But I'm starting to lose hope, 'cause you won't pick up your phone. And I'm trying, oh, I'm trying to save this all on my own. And I'm feeling so alone.
อันนี้เราก็ test ฮะอันนี้เรารู้แล้วอันนี้ติด
อ่า ติด
นะฮะ
ครับ
อันนี้คือเรา test ไฟเลี้ยวแล้วได้แล้วแล้วก็เราก็ไปลองไฟเบรกดูว่าไฟเบรกทำงานหรือเปล่า
อือฮึ
อันนี้คือไฟหรี่ทำงานแล้ว
อ่านี่ไฟพาหมากอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
ไฟพาหมากอยู่นะฮะก็คือพร้อมกันกับ
ครับ ใช่พร้อมกันพร้อมทำงานได้เลย
รถกับรถอ่าฮะ
พอสุดท้ายแล้วก็ ปิดตัวท้ายเนี่ยแล้วก็ไปได้เลย
ครับ อ๋อ เยี่ยมมาก
นี่ครับปิดปุ๊บ
ครับ เร็วมากฮะเร็วมากเลยครับ5 นาทีก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ
นี่ฮะ
อืม ถ้าคนทำคล่องๆนี่5 นาทีเสร็จเลย
'Cause my feelings keep on spinning around. You got me fading.
Hoping that you'll come back around. Got me waiting, 'cause my feelings keep on spinning around. You got me faded.
พี่เอกครับแนะนำสำหรับคนที่ อยากจะตอนนี้อาจจะชอบในการกางเต็นท์อยู่นะครับแต่ มีรถอยู่แล้วอยากจะทำ camper ขึ้นแนะนำรถลากหรือว่าจะเป็นรถบ้านดี
ที่จริงแล้วเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ลูกค้าหรือคนใช้ครับว่า
ครับ
มีรถอะไรบางคนมีรถตู้
อืม ครับอืม
ก็สามารถเอารถตู้จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นรถลาก
อือฮึ
เอารถตู้ไปทำเป็น camper ก็ได้
อืม
บางคนอยากเป็นสายลาก
ครับ
ก็ทำเป็นเทรลเลอร์ลากก็ได้มันอยู่ที่แต่ละคนที่จะใช้งานบางทีมาเที่ยวไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วก็เที่ยวได้เหมือนกันฮะ
อืม ครับ ครับ อือฮึอือฮึ
อยู่ที่การตอบโจทย์ว่าใครชอบแบบไหนมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นสายเทรลเลอร์เนี่ยมันก็สามารถที่จะลากแล้ว
อือฮึ อืม อือฮึ
ไปจอดปุ๊บเนี่ยไปนอนเราสามารถที่จะเอารถที่เรามีอยู่เนี่ยถอดออกแล้วก็ไปเที่ยวได้ต่อก็แล้วแต่คนชอืบ
อ มครับครับ
ฮะ
ก็สามารถที่จะลงมือทำได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับคุณมีวัสดุอะไรก็อยู่
ใช่ไม่ว่าดูจริงๆ
นะ
DIY เนี่ยคนไทยเก่งอยู่แล้วเรื่องงาน DIY งานช่างเนี่ยฮะผมดูตามเพจต่างๆทุกคนเครื่องไม้มือครบ
ใช่ครับ ใช่ครับ เครื่องไม้เครื่องมือเขาเยอะเนาะ อือฮึ
สามารถทำได้บางคนทำศักยภาพดีกว่าผมอีก
อืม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 
ถ้ามีความพร้อมผมว่าทำได้เลย
ครับ ถ้าเกิดมีคนที่อยากจะทำ camper นะฮะแล้วก็อยากจะได้ช่างดีๆสักคนหนึ่งเนี่ยเขาจะโทรไปหาพี่เนี่ยเขาจะต้องโทรไปที่ไหนครับ
ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ
ทาง Facebook สะดวกกว่า
ใช่ Facebook สะดวกกว่าฮะเพราะว่าทาง
อือฮึ
Facebook จะติดต่อง่ายกว่าแล้วก็
อืม
ของข้อความเลยแล้วก็มาคุยกันส่งรูป
Facebook อะไรฮะพี่
ผม
ชื่อเฟซ
Facebook เอกเฟอร์นิเจอร์ครับ
เอกเฟอร์นิเจอร์เลย
ใช่ครับเอกเฟอร์นิเจอร์เลยครับ
อืมพิมพ์คำว่าเอกเฟอร์นิเจอร์
ใช่ครับ
จะขึ้นมาเลยขอเป็นเพื่อนก่อน
ใช่ครับ ได้ครับขอเพื่อนก่อนแล้วก็ถ้าเป็นสาย
อ่าฮะอืม
camping เนี่ย
อือฮึ
ก็ยัง ส่วนใหญ่ก็จะพอรู้จักผมบ้างเพราะว่าผมก็ทำสนุกๆกันมาหลายปีแล้ว
อือฮึ อือฮึ อืมนะติดต่อทาง Facebook นะฮะไม่ต้องติดต่อทางโทรศัพท์นะครับเอาละนะฮะนะก็เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวก่อนนะฮะนิดนึง
ครับ อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ ในผมต้องให้เครดิตกับสถานที่แล้วเพราะว่าสถานที่มันค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่
แบมบู
แบมบูอำเภอบ้านนา
แบมบูเป็น รีสอร์ทกางเต็นท์
ใช่ครับเป็นแคมป์กางเต็นท์ที่ใหม่ครับของที่
ที่ใหม่ เพิ่งเปิดเดือนเดียวเองนะ
เพิ่งเปิดฮะเพิ่งเปิดได้เดือนเดียวเนี่ยฮะ
สวยงามมากๆแล้วก็ติดริมน้ำ
ฮะ ครับ
สวยงามมากๆนะริมน้ำ
ต้องดูเช้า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 นี่จะสวยฮะ
นะ อืม
จะมีหมอกลงเล็กๆอากาศกลางคืนกำลังดี
ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปให้ดูนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับเนาะก็เอาเป็นว่านะฮะใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวหรือว่าลองเปลี่ยนแปลงนะฮะใครที่ไปทางชะอมนะฮะลองเปลี่ยนมาทางเขาเพิ่มบ้าง
ครับ ครับ ครับ
นะครับเนาะก็คือก่อนถึงทางเลี้ยวเข้าชะอม
ครับ
นะฮะ
พอถึงจะเข้านครนายกฮะเลี้ยวเข้าบ้านนาเลย
มันยังมีปั๊มปตท.อยู่
ใช่ครับ
เยื้องๆทางเข้าเลยผมจำได้
ใช่ครับถนนเข้านิดเดียวจากถนนใหญ่นิดเดียวก็ถึงเลยครับนะของพรรคพวกกันฮะของเพื่อนกัน
นะฮะ ครับ ก็สามารถที่จะเข้ามานะฮะลองเข้ามา ชมดูก่อนได้นะครับนะไม่ชอบไม่อะไรก็ขับรถออกไปได้
ครับ
นะครับเข้ามาถ้าเกิดชอบในความเป็นส่วนตัว
ครับ
นะครับหรือว่าชอบกอไผ่ก็สามารถมาที่นี่ได้
ฮะ ครับ
นะครับเอาละนะฮะคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้ดูนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะฮะกับช่องอ๋อมซ่านะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่เอกนะครับ
ครับ
ขอบคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
Down. I can't control my heart, and it's you that has it falling apart. Can't keep chasing, 'cause my feelings keep on spinning around. You got me fading.